สวัสดีค่ะทุกคนแหมวันนี้ ครูแนนนี่มาตีมตุดตรุษตุดวะตรุษจีนนะคะ วันนี้มาตีมตรุษจีน แหม ครูแนนนี่นี่คนไทยเชื้อสายจีนเต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยค่ะ ทั้งพ่อทั้งแม่ จีนแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูแนนนี่จะมาอธิบายสอนก่อน ไม่ใช่ว่าสอนสิ ต้องบอกว่า มาบอกว่าเราจะต้อง เตรียมรับแรงกระแทกนะคะ ถ้าเกิดว่า Covid สิบเก้า เนี่ยอยู่ๆเขาประกาศออกมาว่าเป็นโรคประจำถิ่น อ่ะคุณตีมาแล้ว คุณตีสวัสดีค่ะ สวัสดีครูแนนนี่ สวัสดีค่ะ มาค่ะ ใครเข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์ทักทายครูแนนนี่เข้ามาหน่อยมาคอมเมนต์กันอ่ะระหว่างรอเพื่อน ใครชงบ้างไหมคะ ปีนี้อ่ะปีนี้ครูแนนนี่ชงค่ะ มา ก็เดี๋ยวต้องรอรอฤกษ์สะดวก เดี๋ยวครูแนนนี่จะไปแก้ชงคุณตีชงไหมคะ มา ระหว่างรอเพื่อนไหนมาคุยกันก่อนซิปีนี้ ใครชงใครไม่ชงกันบ้าง ระหว่างรอเราก็คุยกันไปก่อน เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยที่ครูแนนนี่จะคุยให้ฟัง มันกระทบทุกคนแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าสาธารณสุขของเราประกาศให้โรค Covid สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่น ซึ่งคงจะเป็นประเทศแรกในโลกที่ประกาศแบบนี้นะนะคะ อาค่ะ สวัสดีค่ะ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เลยนะคะ แหม ตรีมตรุษจีนนะพรุ่งนี้วันวันวันนี้วันจ่ายเอาพรุ่งนี้วันไหว้ ใครไหว้กันบ้างไหมเอ่ยไหนมาซีทักทายกันหน่อยเซฮัลโหล อ่า ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เพราะข้อมูลนี้เนี่ย จำเป็นเลยค่ะว่าจะต้องบอกต่อกันทุกๆคนมา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครูแนนนี่โอ้ยลิ้นพันครูแนนนี่เริ่มเลยละกันนะคะ ตอนนี้อ่ะก็คือช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา ทางกระทรวงสาธารณสุขของเราเนี่ยเตรียมที่จะประกาศโรค Covid สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่น ซึ่ง ทำให้เกิดโอ้ยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปทั่วเลยค่ะอ๋อคุณตีบอกว่าไหว้ครับ อ๋อเอาไหว้ตรุษจีนอ่ะแปลว่าคุณตีอ๋อก็ชื่อก็ตีอยู่แล้วเนาะคนจีน ค่ะ คุณแนนนี่ก็ไหว้เหมือนกันนะคะอ่า คุณวรดาชัชวาลสวัสดีค่ะ ครูแนนนี่ สวัสดีค่ะ คุณวรดา แหม ไหว้ไหว้ตรุษจีนไหมคะ ชงกันไหมเอ่ยอ้อคุณตั้มกิติพงศ์ก็มา สวัสดีครับ สวัสดีค่ะแน่ เนี่ยเดี๋ยวครูแนนนี่ไลฟ์เสร็จก็เดี๋ยวเตรียมตัวจัดของไหว้พรุ่งนี้ต่อแล้วค่ะ <laughs> เตรียมไหว้เนาะแล้วเดี๋ยวครูแนนนี่ปีนี้ชง เดี๋ยวต้องไปเตรียมแก้ชงกันเนาะะใครชงก็อย่าลืมอย่าลืมเตรียมแก้ชงกันด้วยนะ มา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 ต่อมาต่อ ก็ เอ่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว กระทรวงสาธารณสุขเขาเตรียมที่จะให้โควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นโรคประจำถิ่น ซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่หลวงมโหฬารทั้งคุณหมอธีรวัฒน์คุณหมอยงก็ออกมาให้ความเห็นนู่นนี่นั่นกันเยอะมาก มาคุยก่อนว่าทำไม ที่เขาถึงเป็น พูดกันเป็นโจทย์พูดกันเยอะแยะมาก เพราะว่าโควิด สิบเก้า เราเนี่ยถ้ามันเป็นโรคประจำถิ่น กรณีของการเป็นโรคประจำถิ่นคือหนึ่งมันต้องไม่เป็นโรคอันตราย ซึ่งโควิดเป็นไหม เป็นค่ะ แล้วสองต้องอัตราการตายต่ำ ที่สาธารณสุขเขากำหนดเกณฑ์ขึ้นมาใหม่ก็คือตายไม่เกินหนึ่งต่อพัน ถ้าแปล ง่ายๆให้เข้าใจก็คือเป็น หนึ่งพัน คน ตายหนึ่งคน ซึ่งทุกวันเนี้ยโควิดอะอย่างวันนี้ แปดพัน เท่าไหร่นะ แปดพันสามร้อย กว่าคนเนาะ ตายไป สิบสอง คนเกินไหมคะ เกินค่ะ และถามว่าเคยเห็นไหมคะ คนเป็นโรคหวัดแล้วตาย ยังไม่เคยเห็นนะคะ ซึ่งมันจะแบบโอกาสน้อยมาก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 ซึ่งโควิดยังไงมันก็มีอัตราตายสูงกว่านั้น และถ้าสมมติว่าอะถ้าประกาศว่าโควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นแปลว่าแมสไม่ต้องใส่ เว้นระยะไม่ต้องเว้น แล้วก็ผับบาร์คาราโอเกะเปิดได้ แล้วก็วัคซีน ก็ฉีดต้องฉีดไหม ซึ่งแบบอ้าวแล้วการรักษาล่ะ การรักษาต่อไปไม่ฟรี ฉีดวัคซีนไม่ฟรี อ้าวแล้วทำยังไงล่ะ แล้วธุรกิจที่เดิมเนี่ยเขาได้รับผลกระทบ จากโควิด สิบเก้า แล้วรัฐบาลจ่ายชดเชยให้ ก็กลายเป็นว่าไม่ได้รับอะไรใดๆทั้งสิ้นพูดง่ายๆคือ ภาระเนี่ยมันผลักกลับมาที่ คนประชาชนคนทั่วไปเหมือนอย่างเรา แล้วก็ทางภาคธุรกิจเนาะ คือ พอที่ถ้าเกิดว่าสมมติเขาอะ ไม่ประกาศ คืออ่ะพูดอย่างนี้ก่อน การที่เขาพยายามจะปรับให้โควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นแปลว่าเขาจะไม่ประกาศตัวเลขนะคะ คือขนาดทุกวันนี้เนี่ยมีมาตรการเว้นระยะล้างมือเอ่อ พยายามให้ฉีดวัคซีน ที่แออัดตรงไหนที่เป็นจุดเสี่ยงผับบาร์คาราโอเกะยังปิด การติดเชื้อต่อวันมันยัง แปดพัน กว่า เก้าพัน คือมันจะอยู่แค่เนี้ยหลัก เจ็ด แปด เก้า แต่ถ้าสมมติว่าประกาศปั๊บ อ้าว รายงานตัวเลขไม่รายงานคราวนี้ยังไงคะ คนชะล่าใจแน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้รับข้อมูลในการเก็บ ข้อมูลต่างๆที่เป็นทางสถิติถูกไหมคะ แล้วพอเราไม่ทราบคือมันเป็นเรื่องปกติเลยค่ะที่แบบอ่าเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันหายไหมหรือมันไม่หาย คนก็จะชะล่าใจแล้วก็มันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ย แย่ลงกาดตก แล้วก็เหมือนแบบอ้าวเขาไม่ประกาศแปลว่าเอออาจจะ ไม่มีการติดแล้วหรือว่าเอออาจจะติดน้อยลงแล้ว ซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้แล้วพอมันกลายเป็นว่าไม่ประกาศตัวเลขแล้วมันจะเป็นยังไง มันก็กลายเป็นว่า ตัวเลขเราไม่ทราบ แต่คนติดเยอะขึ้น เพราะเราไม่ได้เว้นระยะ ใส่แมสต่อไปอ่ะก็อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าเป็นโรคประจำถิ่นถูกไหมคะ เขายังไม่ได้ประกาศอะไรเลย แล้วก็เมื่อพอคนมันเริ่มเป็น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 เยอะขึ้นอย่างเงี้ย การรักษาสิทธิ์เดิมที่เราจะได้ว่าเป็นการรักษาฟรี เพราะว่ามันเป็นโรคระบาดรุนแรง พอกลายเป็นโรคประจำถิ่นปั๊บ การรักษายังไงคะ ไม่ฟรีแล้วนะคะ ไม่ฟรีแล้ว แปลว่าเริ่มต้นเลย เมื่อเรามีอาการ ปกติเรามีอาการปั๊บ เราก็จะไปตรวจ เอ ที เค หรือว่า พี ซี อาร์ ถ้าโรงพยาบาลรัฐหรือว่าหน่วยงานของรัฐเขาก็ไม่เก็บตังค์ถูกไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันกลายเป็นโรคประจำถิ่นที่ตามที่เขาประกาศเนี่ย แม้ว่า Covid มันยังคงรุนแรงอยู่ มันกลายเป็นว่าแค่ เอ ที เค พี ซี อาร์ เราก็ต้องจ่ายเงินแล้วนะคะ เอ ที เค เนี่ยอะอาจจะชุดหนึ่งหลักร้อย แต่ พี ซี อาร์ เนี่ยขนาดของโรงพยาบาลรัฐ ก็หลักสอง สองพันอะ สองพันขึ้นอุ้ยยิ่งถ้าเอกชนไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ หกพัน กว่าครูแนนนี่ก็ตรวจมาแล้ว <laughs> ช่วงที่ปีที่แล้วเนี่ยที่มันระบาดหนักๆ คือค่าน้ำยาเขาก็จะขึ้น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  เพราะว่าเหมือน demand supply เนาะ คนต้องการตรวจเยอะไม่พอขึ้นราคา คราวนี้ยังไงอุ้ยแค่ พี ซี อาร์ ก็หลักพันแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็พอรักษาไม่ฟรี ทำยังไงล่ะ อย่างแรกก็คนที่เขามีสิทธิ์บัตรทองก็ไปใช้แบบนั้น คนที่ ไฟดับ <laughs> ครูแนนนี่ไลฟ์ไปไฟดับ โอ้โห อะไรจะเรียวขนาดนี้ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ครูแนนนี่ก็ไลฟ์ต่อนี่แหละค่ะ ก็สำหรับพออ่ะคนที่เป็นบัตรทอง เขาก็ไปบัตรทองใช่ไหมคะ ก็คือโรงพยาบาลรัฐ คนที่เป็นราชการเขาก็ไปโรงพยาบาลรัฐถูกไหมคะ คนที่มีประกันสังคมก็จะมีทั้งโรงพยาบาลรัฐ แล้วก็เอกชนบางที่ ซึ่งเห็นไหมคะ เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมคะ โรงพยาบาลรัฐ อะไรอะไรก็โรงพยาบาลรัฐ แล้วมันจะพอเหรอคะ แล้วถ้าสำหรับใครที่เขาอะไม่มีประกัน แต่โรงพยาบาลรัฐเต็มทำยังไงคะ คราวเนี้ยมันจะเกิดปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายขึ้นมาแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าการเป็น Covid สิบเก้า เนี่ย หรือแม้กระทั่งตอนปัจจุบันที่มาเป็นโอไมครอน การอยู่โรงพยาบาลมันจะอยู่ ห้าถึงเจ็ด วัน แล้วค่าห้องเนี่ยมันก็จะคูณตามจำนวนที่เราเข้าไปเลยนะคะ คือปัจจุบันตอนนี้ที่เขามีสถิติออกมานะคะสำหรับโรงพยาบาลรัฐเนี่ย คนที่เป็น Covid สิบเก้า รักษาตัวในโรงพยาบาลหนึ่งครั้ง ค่าใช้จ่ายประมาณแสนหนึ่งเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าค่ายาเนี่ยแค่ฟาวิพิราเวีย เม็ดหนึ่งเนี่ย สิบห้าถึงสี่สิบ บาท อันนี้แล้วแต่เรทของแต่ละโรงพยาบาลที่เขาจะเรียกเก็บ แล้วคนนึงกินกี่เม็ด หนึ่งคนกิน ห้าสิบถึงหกสิบสี่ เม็ดเลยนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าสภาพร่างกายของแต่ละคนเป็นยังไง ความรุนแรงของโรคที่เขาเป็นเป็นยังไง ลองคิดดูสิคะ แค่ค่ายาเนี่ย หกสิบ กว่าเม็ดเนี่ย อาตีไป ยี่สิบ บาทต่อเม็ดหนึ่ง ค่ายาก็ปาไปพันสักประมาณเท่าไหร่ พันสองถึงพันห้า อ่ะ พันห้า เมื่อกี้ พี ซี อาร์ ไปเท่าไหร่แล้ว ตีถูกๆ สองพัน ก็ สามพัน กว่าบาทแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วมันก็จะต้องมีค่าอย่างอื่น แล้วไหนจะค่าห้อง ถ้าค่าห้อง คนที่มีประกัน เขาก็จะหนีไปที่เอกชนถูกไหมคะ เพราะว่าสำหรับคนที่เขาอะไม่มีประกันหรือเป็นบัตรทอง คนแห่ไปโรงพยาบาลรัฐอยู่แล้ว คนมีประกันเขาก็เลี่ยงไปอยู่ที่เอกชน พอไปอยู่ที่เอกชนทำอย่างกับว่าเราจะรอดพ้นตรงนี้ไหม ไม่ค่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลเอกชนทวีคูณ แล้วค่าห้องของโรงพยาบาลเอกชนมันแพงกว่าโรงพยาบาลรัฐอยู่แล้ว เรายิ่งเรานอนนานส่วนเกินของค่าห้องที่เราซื้อไว้อะยังไงมันก็ยิ่งเบิ้ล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 ทวีคูณ คือคนมีประกันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายส่วนเกิน อันนี้แน่นอน นอกจากว่าโอ้ยคนที่ซื้อค่าห้องเป็นหลักหมื่น อ่ะ อันนี้อาจจะรอดได้ แต่ว่าอย่างของคุณแอนนี่เนี่ย ประสบการณ์ตรงเลยของตัวเอง แอดมิดนอนโรงพยาบาลเนี่ย เมื่อปีสองปีที่แล้ว สามคืน เก้าหมื่น บาท คิดดูสิคะ มันตกคืนนึงอ่ะ คืนละ สามหมื่น คือด้วยโรคไข้หวัดอินฟลูเอนซ่าค่ะ สายพันธุ์ บี อ่ะ แค่เนี้ย แค่ไข้หวัดใหญ่อ่ะ คืนละ สามหมื่น แล้วคุณคิดดู Covid อยู่กี่คืน แล้วความรุนแรงของโรคเท่าไหร่ มันยิ่งกว่าอยู่แล้ว มันต้องใช้อุปกรณ์อะไรยังไงเท่าไหร่ คนมีประกันก็ไม่รอดค่ะ เรื่องผลกระทบตรงนี้ แล้วยิ่งคนที่ไม่มีประกันล่ะ โรงพยาบาลรัฐก็เข้าไม่ได้ เอกชนตัวเองก็ยิ่งควักจ่าย อันเนี้ยสำคัญเลยนะคะว่าคนที่ไม่มีประกันหรือว่าคนที่มีประกันไม่พอเนี่ย ตรงนี้คุณนี่อยากจะให้ลองกลับกลับไปลองทบทวนของตัวเองดูก่อนเนาะว่าเผื่อว่าแบบ อ่ะดูก่อนว่าสิทธิ์เรามีอะไรบ้าง หรือบางคนเนี่ยถ้าทำของบริษัทเนี่ยอาจจะมีเป็นประกันกลุ่มไหม อันนี้ให้ลองไปสำรวจข้อมูลของตัวเองดูก่อนเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ทางกระทรวงอ่ะเขาจะประกาศให้ Covid สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่น ซึ่งน่าจะมีแนวโน้มอยู่แล้วว่าจะประกาศแน่นอน เพราะว่าอาจจะเพราะหนึ่งอ่ะอยากรีบให้ Covid จบ อันนี้เข้าใจ แต่ว่าคุณก็ต้องดูด้วยว่าใครได้รับผลกระทบบ้าง คนไม่มีประกันอันเนี้ยกระทบเต็มๆ คนมีประกันก็ได้รับผลกระทบอยู่แล้วแน่นอน เพราะว่ามันต้องมีส่วนเกินชัวร์ๆ แล้วถามว่า ยังไงต่อประชาชนได้รับผลกระทบ คนมีประกันก็ต้องเบิกค่าใช้จ่ายกับทางประกันถูกไหมคะ ค่ารักษาพยาบาล คราวนี้ ประกันบริษัทประกันก็โดนไปอีก แล้วค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันก็มีทั้งของบริษัทประกันภัยและประกันชีวิต คนที่มีเจอจ่ายจบที่เป็นของประกันภัยก็ยิ่งเคลมทวีคูณเข้าไปอีกจากเดิมที่มีแล้วสองบริษัทที่เขาถูกเพิกถอนใบอนุญาต มีหนึ่งบริษัทที่กำลังยื่นขอเลิกกิจการ แล้วถ้าเขาประกาศออกมาว่า Covid สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นแล้วเขาเนี่ยคนไม่รู้ไม่ทันระวังตัวก็ติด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  ตายนะคะ บริษัทประกันทั้งประกันภัยและประกันชีวิต ยังไงเนี่ยหูอนาคตร่อแร่แน่นอน เพราะคนก็จะเคลมเยอะ แล้วบริษัทประกันจะรอดยังไงคะ คือ ตรงนี้อ่ะคือครูแนนนี่ก็ อ่ะถ้า ยังไงมีคนที่พอจะส่งเสียงไปให้ได้ก็ลองก็อยากจะให้เขาฟังนิดนึงเนาะเพราะว่าอย่างคุณหมอยงหรือว่าคุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑาเนี่ยคุณหมอของจุฬาทั้งคู่เขาก็มีความเห็นอยู่แล้วว่าเออไม่ควรนะที่จะให้มาประกาศเป็นโรคประจำถิ่นไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรตามที่คุณหมอเขาก็อธิบายชี้แจงไปเนาะ สิ่งที่ครูแนนนี่ออกมาพูดวันนี้ ครูแนนนี่อยากจะให้แต่ละคนลองสำรวจดูก่อนเตรียมมือเตรียมเอ้ยไม่เตรียมมือ เตรียมรับมือรับแรงกระแทกเลยค่ะว่าถ้าอยู่ๆกระทรวงสาธารณสุขประกาศออกมาว่า Covid สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นเราจะได้รู้ว่าเออ เราเนี่ยมีสิทธิ์ประกันสิทธิ์ค่ารักษาพยาบาล มีสิทธิ์อะไรบ้างซึ่งจริงๆแล้วสิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลตามกฎหมายอ่ะคนไทยทุกคนต้องมีสิทธิ์ค่า ค่ารักษาพยาบาลฟรีนะคะ อย่างเช่นเหมือนคนที่ ไม่มีงานทำเขาต้องมีบัตรทองอ่าแต่ว่าพอคนที่มีงานทำเขาก็จะปัดไปลงที่ประกันสังคม แต่ละคนลองสำรวจดูว่าประกันตัวเอง มีอะไร เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่าประกันสุขภาพทุกอย่างจะมาเบิกได้ถูกไหมคะ ส่วนสำหรับใครที่ ไม่มีประกัน คุณลองพิจารณาตรงนี้ดูโนว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น คุณจะเตรียมรับมือยังไง หรือว่าสำหรับใครที่อ่ะคิดและไม่ว่าจะมีประกันหรือว่าไม่เคยมีมาก่อน แต่คิดว่าเฮ้ยมันคงไม่พออยากซื้อเพิ่มเราไม่รู้ว่าอยากจะซื้อแบบไหนประกันสุขภาพมีอะไรยังไงอ่ะก็มาเรียนกับคอร์สของครูแนนนี่ก็ได้นะคะครูแนนนี่ก็มีเปิดสอนคอร์สประกันได้กำไรไม่โดนโกงนะคะคอร์สนี้ก็จะเป็นคอร์สขายเอ้ยไม่ใช่คอร์สขายขอโทษครูแนนนี่ไม่ขายประกันนะคะบอกไว้ก่อนครูแนนนี่เป็นครูสอนค่ะ ครูแนนนี่ก็สำหรับในคอร์สเนี้ยจะสอนหมดเปลือกเลยค่ะว่าประกันคืออะไรเจาะลึกแต่ละประเภทเจาะลึกวิธีการดูแล้วก็เจาะลึกตามคำโฆษณาที่ตัวแทนเนี่ยชอบบอกว่า ซื้อประกันไม่ต้องตรวจสุขภาพแล้วมันจะเบิกได้จริงไหมหรือว่าอ่ะอันเนี้ยซื้อแล้วได้ดอกเบี้ยถูกเอ๊ะได้ดอกเบี้ยแพงแพงกว่าของธนาคารเป็นออมทรัพย์เป็นประกันออมทรัพย์ เอ่อเคลมได้ทุกอย่างค่ารักษาพยาบาล คำพูดพวกเนี้ยเคยได้ยินไหมคะ และหลายๆคนก็เคยถูกหลอกกันมาแล้วด้วยคำพูดประโยคพวกเนี้ยเอ้ยเอาเงินเกษียณมาเงินเก็บเนี่ยมาเหมือนมาลงทุน เฮ้ยซื้ออันเนี้ยเคลมค่ารักษาได้หมดเฮ้ยซื้อแบบนี้แบบนี้นะมันจะเป็นแบบนู้นแบบนี้ตรงตามที่คุณอยากได้อะไรพวกเนี้ยคือคุณแอนนี่จะมาเจาะลึกอธิบายแต่ละอย่างในคอร์สนี้หรือว่าอ่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ย เอ่อยังไม่พร้อมที่จะเรียนไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวครูแนนนี่ก็จะเหมือนแบบอ่ะมาค่อยๆทยอยสอนแต่ว่าก็คงไม่ได้ลงลึกอะไรขนาดเหมือนอย่างที่สอนในคอร์สนะคะแต่ว่าจะมาอธิบายในเบื้องต้นให้ฟังก่อนเนอะว่าประกันแต่ละแบบแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ว่าคงยังไม่ใช่ช่วงนี้เพราะว่าตอนนี้ เดี๋ยวคงจะมาพูดเรื่องลอง Covid เพราะว่าหลายคนมาถามคุณแนนนี่เหมือนกันว่า จะมีวิธีการรักษาอาการลอง Covid อย่างเงี้ยยังไงหรือว่ามีต้องไปหาหมอไหมเมื่อไหร่ยังไงนะคะ อ่า ก็สำหรับ สำหรับใครเออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวควรนี่ขอดูก่อนว่า อ๋ออ่ะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของคนที่ซื้อประกันของอาคเนย์อ่าอันนี้เขามีถามมาถามไว้คราวที่แล้ว ว่าของประกันคนที่ซื้อประกันอาคเนย์ไว้ ถ้าเขามีการประกาศว่า Covid สิบเก้า เนี่ยเป็นโรคประจำถิ่นจะ สามารถเบิกได้ไหม อันนี้จะต้องรอดูก่อนออวันจันทร์พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าทางคปภเนี่ยเขา ประชุมออกมาแล้วมีมติอะไรยังไงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาดูว่าความคุ้มครองอ่ะมันยังอยู่ในช่วงระยะเวลาถึงกับตอนที่สมมุติว่าถ้ากระทรวงเขาประกาศเนี่ยมันจะยังคุ้มครองอยู่ในช่วงระยะเวลานั้นไหมนะคะ อ๋อคุณตีบอกว่าบอกวิธีการเรียนติดต่อที่ไหนครับ อ๋อ เออถ้าใครสนใจคลาสเรียน เอ่อ ติดต่อ อ๋อค่ะสำหรับใครที่สนใจคลาสเรียนเนี่ยสามารถ inbox มาหาที่เพจรู้ทันประกันและกฎหมายได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางแอดมินเนี่ยเขาก็จะเป็นคนตอบให้ว่าเออถ้าอยากรู้เรื่องนี้นี่นี่นี่เหมาะกับคอร์สไหนเพราะว่าครูนี่มีหลายคอร์สเนาะแล้วก็มันจะมีพวกในเรื่องของพวก coaching รายบุคคลอะไรอย่างนี้อีกก็เดี๋ยวหลังไมค์ละกันนะคะ ก็สำหรับตอนนี้เนี่ยใครถ้าใครมีคำถามอะไรยังไงอย่างอื่นเนี่ยค่ะสามารถ inbox มาถามหรือว่าคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวครูแนนนี่จะมาตอบคำถามให้อีกทีนะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ ปีใหม่นี้ขอให้เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโพสต์เอ้ยในไลฟ์หน้านะคะสำหรับวันนี้ครูแนนนี่ไปแล้ว บ๊ายบาย